พิธาโพสต์ทันทีหลังถูกหวยเลขท้าย สามสิบ ขอบคุณป้าที่ลำพูน คนแหกคอมเมนต์พรึบ โดนขอให้ช่วยซื้อ ชี้เลขนายกคนที่ สามสิบ แล้วได้จริงๆหลังจากที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและว่าที่นายกรัฐมนตรีได้เดินสายขอบคุณประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตั้งแต่จังหวัดลำปาง ลำพูนและเชียงใหม่ โดยเมื่อคณะเดินทางไปกราบไหว้ลานเจ้าแม่จามเทวีที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนก็ได้มีป้าขายลอตเตอรี่พูดขึ้นมาให้นายพิธาได้ยินค่ะบอกว่าคุณพิธาช่วยซื้อหน่อยหลังจากนั้นนายพิธาก็ได้ชี้ไปที่ลอตเตอรี่ใบนี้ค่ะทำเอาป้าคนขายดีใจมากโดยเลขที่นายพิธาซื้อนั้นก็คือเลข แปดหกสามหกสามศูนย์ จำนวนสองใบซึ่งก็เป็นเลขท้าย สามสิบ ตรงกับนายกคนที่ สามสิบ ค่ะโดยตรวจสอบเลขดังกล่าวก็ไม่เหลือแล้วนะคะแถมเลขเอกชนก็อั้นหมดแล้วด้วยในเวลาต่อมาเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนก็ปรากฏว่าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลเลขท้ายสองตัวปรากฏว่าเลขที่ออกได้แก่ สามสิบ ค่ะซึ่งตรงกับลอตเตอรี่ที่นายพิธาซื้อไว้ล่าสุดพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวนะคะพร้อมกับเขียนข้อความว่า สามสิบ ต้องมาขอบคุณคุณป้าที่ลำพูนครับ